สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแอลอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมหนูน้อยขยันอ่านเขียนค่ะ ในวันนี้นะคะการอ่านเราจะอ่านกันในหน้าที่ สามสิบ นะคะ เด็กๆจะเป็นเรื่องใหม่แล้วนะคะ ในวันนี้เราจะอ่านจำนวนสองบรรทัดเป็นการอ่านที่เป็นประโยคเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของการเขียนวันนี้เราจะทบทวนการเขียนเลขอาราบิกนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขสิบเลยสำหรับนักเรียนกลุ่มที่ เคยมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ หน้านี้รบกวนคุณพ่อคุณแม่เขียนตามแบบของคุณครูแอล แล้วก็ให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปรับชมคลิปสาธิตจากคุณครูแอลได้เลยค่ะ
บออิบิ ดออาดา บิดา พออาพา สออุสุ ดออาดา พาสุดา กออะกะ ชออาชา ลออีลี กะชาลี ปอไอไป ทออะทะ ลอเอเล ไปทะเล บิดา พาสุดา กะชาลี ไปทะเล นอไอใน ทออะทะ ลอเอเล ในทะเล มออีมี กออเกาะ มีเกาะ พออูภู ขอเอาเขา ฟอไอไฟ ภูเขาไฟ บิ บออิบิ ดออาดา บิดา อเอาเอา รอเอือเรือ เอาเรือ ในทะเล มีเกาะ ภูเขาไฟ บิดา เอาเรือ สอง สาม สี่ และห้านะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนให้อยู่ในแนวนอนนะคะ ให้เต็มช่องด้วยนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆ เลขต่อไปนะคะ เราจะทบทวนเขียนเลข หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ อาราบิกนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ เขียนให้เต็มช่องนะคะ เลขสิบ เด็กๆก็ต้องเขียนสองตัวให้อยู่ในช่องเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ
ค่ะ และเมื่อเด็กๆอ่านจบนะคะ อย่าลืมเตือนให้คุณพ่อคุณแม่เขียนวันที่ด้วยนะคะ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้วก็เซ็นชื่อให้เด็กๆด้วย ในส่วนของการเขียนนะคะ ให้ถ่ายภาพส่งลงในอัลบั้มทักษะการเขียนให้คุณครูแอลด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เล่มแบบฝึกหัดที่คุณครูแอลแจกไป เหลือกี่เล่มกี่หน้าก็ให้ผู้ปกครองทยอยให้เด็กๆทำนะคะ เมื่อทำเสร็จให้ถ่ายภาพส่งในอัลบั้มส่งงานเทอมสองทับสองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ